ครับผมอันนี้ก็เป็นคอมีดกรีดยางครับ ก็คือ อ่ามีดกรีดยางช่างไม้นี่สิบ่มีสติกเกอร์ติดเนาะครับเนาะที่เป็นตีโลโก้เป็นชื่ออ่า นามสกุลของช่างไม้นะครับ จะเป็นสอสุทันนะครับผม เรียกว่า เอส จุดนะครับสุทัน ครับลักษณะนี้ก็คือเป็นแบบนี้ครับเป็นแมคโคร อ่าสิเป็นการตีตีตีมือ ทุกขั้นตอนเลยครับไอ้สำหรับคอมีดกรีดยางช่างไม้เนาะครับเนาะ สิบ่คือเอ่อ มีด ตามท้องตลาดทั่วไปครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับคอแมคโครมีกรีดยางครับผมเดี๋ยวใบเดี๋ยวเราสิเฮ็ดอีกต่างหากครับผม ครับสวัสดีครับ